วันนี้ก็
สวัสดีก่อน
เป็น สวัสดีครับพบกับ KAMSING Family นะครับวันนี้เป็นผู้จัดการทีมพา ยู สิบสอง เมืองทองนะครับไปแข่งที่ปักกิ่งประเทศจีนครับเป็นตัวแทนของสมาคมฟุตบอลนะฮะ ไปแข่งที่จีน
ไหนอะโบ๊ทอยู่ไหน
รุ่นรุ่นโบ๊ทนะครับนี่รถบัสนะฮะ เราไปรถบัสกันนะครับ ไปไปส่งที่ดอนเมืองไปส่งที่ดอนเมือง
ทำไมต้องตื่นเต้นกับรถบัสด้วยเนี่ย
เอาไม่เคยเนี่ยตอนนี้อาศัยบารมีลูกนะครับ
ได้ยัง โอเคไหมโบ๊ท
โอเค
ไหนโชว์ทรงผมใหม่ด้วย นี่เอาใหม่อีกที มันไม่ทัน
ผมไม่คิดว่าจะมีวันนี้แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้นั่งรถแบบนี้ อานิว
ตื่นเต้นเหรอ ภูคือตื่นเต้นของจริงภูไปถ่ายรูปกับรถไปไปถ่ายให้
ไม่เอา มันยืนที่
เอาเร็วๆเดี๋ยวไปถ่ายให้ นี่โบ๊ทหันมา ไม่เอาแต่ยิ้มงงเหมือนกัน
เร็ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าเป็นตัวแทนของทีมเมืองทอง SCG เมืองทอง ยู สิบสอง ปี จะไปแข่งที่ประเทศจีนลูกขอพรท่านท้าวมหาพรหมและศาลตาศาลยายขอให้ลูกและคณะทั้งหมดที่เดินทางไปครั้งนี้ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับและขอให้ได้รับชัยชนะกลับมาด้วยเถิด
เยี่ยมครับ ได้แชมป์แน่ไม่ได้โม้
อาเซโจโกซันซินยูแบนอ่ะบอซันกินยูแบนอ่ะกำลังไปจีนและต้องนั่งเครื่องบินไป
นี่เห็นไหม รถเนี่ยรถบัสรุ่นใหญ่เลยนะครับ รถบัสรุ่นใหญ่ไปส่งสนามบินนะครับไม่ได้ไปส่งประเทศจีน
แม่ไกลไปจริง
ตอนแรกพ่อว่าอย่าเหมาไปประเทศจีนเลยนั่นน่ะ
กระเป๋า รองเท้า เสื้อทั้งทีมนะคะเหมือนกัน ใส่เป็นทีมนะคะทุกคนเด็กๆทุกคนแต่งตัวเหมือนกันใช่ไหมครู
ไปแล้วแล้วแล้ว
คงคาใจ
โบ๊ทลุกขึ้นมาเต้นลุกขึ้นเต้นก่อน
เอ้า แฟนฉันว่า ใครปิด มันจะดูวิวอ่ะ ขานำสกุลไอบอกคิดน้ำจากบา
ดูคนอื่นเขาก็นั่งกันเงียบๆใช่ป่ะต้นน้ำ
ไม่เชื่อ
ครับผม
เออดูโบ๊ทดินะ
เออสามสิบ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงให้ ขึ้นไปยก
โอ้ยอย่าเพิ่ง
เห็นไหม ผู้จัดการทีมเป็นผู้จัดการทีมต้องมายกกระเป๋าเองเนี่ย
อีกใบค่ะสองใบค่ะ เพื่อนหนักไหมล่ะหนักไหมแม็ก
แข็งแรงอ่ะ เฮ้ยเขากดตังค์ก่อนได้ไหมยังไม่มีตังค์
เขาต้องแลกเงินอยู่แล้ว
เหรอ
เออ
เดี๋ยวผมจะเอาไปเปย์สาวที่จีนเลย
โอ้โห โอ้โห มาทั้งผ้าพันคอทั้งเสื้อกันหนาวกระเป๋า
คุยได้เพีย
รองเท้าเป็นเซตมาก อลังการมากค่ะ ดีไหมเพชร
ดีครับ
ไม่คิดว่าจะได้นะ
ได้นั่งรถชุดใหญ่ด้วย โอเคคุณสมรักนะ
คุณระวิให้นะนี่นะ
ลุงละวิให้นี่นะพี่บาสเอามาแจกคนละเท่าไหร่นะสาม
คนละสองร้อย
สองร้อย
ต้นน้ำ
ครับ
เป็นครั้งแรกเลยป่ะที่ได้ไปอ่ะ
ครับ
แล้วต้นน้ำจะไปญี่ปุ่นอีกเหรอ
ครับ
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปแข่งบอลครับ
ในนามอะไร
ทีมชาติไทยครับ
โอ้ยนี่คุณติดทีมชาติเหรอ
ครับ
ขอลายเซ็นหน่อยจับมือหน่อย โอ้โหอย่าลืมพี่นะดังแล้วอย่าลืมพี่นะเออติดตามได้ที่ไหน
ใน TikTok
เฟซกิติพัฒน์บุญด้วงครับ
ไอจีอ่ะ
อะไรวะ
กิติพัฒน์เหมือนกัน
ครับ
แหมพี่ยังจำชื่อได้เลย
กิติพัฒน์ห้าศูนย์
เออ
ไอจีไอจี
ขอบคุณสปอนเซอร์
อาลี
แล้วก็
แกนสปอร์ต แล้วก็เอเชีย แล้วก็นครปากเกร็ด
มีอะไรอีกปะ
แล้วก็ เอสจีเมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็แล้วก็อะไรต่อ
เมืองทอง
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
<laughs>
โอ้ก็เหม็นน้ำมันเลย
ดีอะนั่งไหนวะ
ดู
ไอ้ไฟมึงอะไรไฟไฟเรียกอะไร
ชูนั่งนี่เหรอ
ใช่
ตัวน้ำนั่งนี่
ยี่สิบเอ็ดดี
บูมนั่งไหน
พี่ยี่สิบเอ็ดดีนั่งไหนครับพี่
อย่ามั่วนะ อย่ามั่วที่นะ
ยี่สิบเอ็ดดี
อะไรเรางงอะไร ยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบเอ็ดดีก็ตรงนี้ไงครับ ริมสุดครับ
ไม่ใช่ไฟ
ตั้งแต่ขึ้นเครื่องยันลงเครื่อง
ชาไข่มุกอร่อยมาก
กินทั้งวัน จับจับกระด้งใส่ปู
ปูใส่กระด้ง จับปูใส่กระด้ง
ถึงจีนแล้ว ถึงจีนแล้ว ตื่นเต้นมาก
ต่อยเลย
Sister เขาบอกเขา sister เขายิ้มอ่ะเขายิ้มหวานมากเลย
แล้วพรุ่งนี้ซ้อมกี่โมงครับ
เก้าโมงเช้า
โอ้ถึงไหนแล้วลูก ถึงโรงแรมแล้วเหรอ
ยังรอประเทศลาว
ถึงสนามบินอยู่ครับ
รอประเทศลาวมาออกพร้อมกัน
แล้วเราจะมาตอนไหนอ่ะ
ประมาณตีสามตีสี่
โอ้
เวอร์
แล้วจะเอาแรงที่ไหน ไปเตะบอลน่ะนั่น
ไม่รู้
มดนอนกับใครอ่ะ
พี่มึงยังมึงเดินไปห้องน้ำเจอห้องน้ำปะ
หนึ่ง
ไม่เจอ
สองสาม นี่ค่ะแปลว่าสวัสดี เชี่ยเชี่ยแปลว่า ขอบคุณ ยาแปลว่าเป็ด เซอร์แปลว่างู เสือแปลว่าใคร ชื่อแปลว่าได้
หนีแปลว่าเธอหว่อแปลว่าฉันอ้ายแปลว่ารัก แล้วหว่ออ้ายหนีแปลว่าอะไร
วอไอนีแปลว่า
เอ้ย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 
วอไอ
ฉันรักเธอไงล่ะตะดิ้ง ไม่ดีเหรอ ไม่ดีเหรอ
เพราะฉะนั้นอยากให้ดูว่าวันนี้เรามาในนามของทีม สโมสรทีมชาติ ไม่ได้มาเที่ยวใครเที่ยวมัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องคำนึงอันดับแรกเลยก็คือ ความเหมาะสม ในการทำตัว เวลาพักผ่อนคือพักผ่อนเวลากินข้าวคือกินข้าว สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายโมง เช้าเจ็ดโมงครึ่ง แล้วก็ตอนเย็น ประมาณ หกโมง
พูดอะไรบุ๊กไปแล้วเนี่ย สบายดีสำลัก
สวัสดีค่ะ
สบายดี
สบายดี พี่ก็พูดลาวเหรอ เคยเบิ้งปะ
เคย
เคย
เบิ่ง Kamsing Family ปะ
ซื้อหยางซื้อหยางเสาร์นี้ซื้อหยาง
เขาไม่ได้พี่โทรกัน
เก้าร้อย ก็บอกที่ก็ไม่น่า เออไม่ได้กลับหมดแล้วก็เหมาพรุ่งนี้เราก็ลองเหมาแท็กซี่
อ๋อแท็กซี่มาแล้วเวลาเรามาสนาม
อุ้ย
เรียงมาก่อนเลยแล้วสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เพชรเอาคืนดิ
สองสามสี่ห้าเลย
พวกไก่นี่ไอ้นี่ลืม พรุ่งนี้ลืมแน่นอน
ถ้าเกิดเรียนไม่บางเพื่อนเราคงจะถือ
ครูครับ ปิดคลิปด้วยครับ
วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เยอะหน่อย
คลิปหน้าด้วย
ไอ้เมื่อวานเราเดินทางไกลมันเหนื่อยยืดเยอะไปแล้ว เฮ้ยทำอะไรไม่กระฉับกระเฉงหน่อยอย่าแบบดูประเทศอื่นเขาไม่เห็นมีงอแงเลย
เนี่ยเป็นก้อนเลยถ้าเป็นก้อนเนี่ยเนี่ยจะเจ็บ
เจ็บไหมบุ๊
ตอนนี้มันหายแล้ว มันหายจากกระปวดนี้วิธีนะครับ
การ์ดด้วยนะ
ให้เราเดาะให้เอานิ้วโป้งเนี่ย เหมือนเอาขึ้นมา แล้วก็ต้อง เดาะไขว้ได้ เดี๋ยวว่าทำให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่าง
หายไปอีกเดี๋ยวไปตามเก็บลูกบอลเขา
ไปไปไปเก็บไป
เร็วๆลูกเร็ว
เก็บชุดไป
เห็นไหม ง่ายๆกล้วยๆทีมชาติยังเรียกตัวไป
อืม